ตุนโกรธอะไรล่ะฮะโกรธอะไรอีก โกรธอะไรอีกลูก พ่อดุเหรอเออพ่อดุอือหือไป เข้าบ้าน โอ้พ่อดุโอ้โห พ่อดุเหรอ พ่อดุแรงไหมลูก เออ เฮ้ย โอ้โหพ่อดุหนูเหรอ หาไข่ตุ๋น พ่อดุหนูโอ้โห เนาะ พ่อใจร้ายเนาะโอ้โหถอนหายใจ ฮะ โอ้พ่อดุเลยเหรอ ทำอะไรผิดล่ะทำอะไรผิด ฮะ ทำอะไรผิด พ่อไข่ตุ๋นทำอะไรผิด บอกสิ
ทำฝรั่งร่วงแล้วไม่เก็บ
โอ้นาน ทีหลังก็ไปเก็บนะรู้ป่ะ รู้ป่ะไม่กินแล้วไม่ซื้อให้แหละตอนเนี้ย
เลิกซื้อแล้วอดแม่ง
เนาะ โอ้โห <laughs> ดูทำหน้าอย่างกับหนู <laughs> โอ้ย อ่ะขอโทษหน่อยสิขอโทษได้ไหม หรือไม่เอาอาจจะกินข้าวเลยป่ะล่ะเนี่ยเดี๋ยวแม่จะได้เอาให้เนี่ย โอ้โหดูมันทำ ดูมันทำดูมันทำดูมันทำ กินข้าวป่ะเนี่ยเดี๋ยวแม่เอาให้เนี่ยเอาไหมเนี่ย เนี่ย กินป่ะชามเนี่ยอยู่เนี่ย ชามอยู่เนี่ยกินป่ะเนี่ย กินไหมเนี่ย ฮะ เอ้ยงอนงอน อ่ะขอโทษพ่อสิอ่ะพ่อพ่อลองลองดิ
น้ำจิ้มมันไหนไปนั้น
น้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้ม ทำไงล่ะ
ขอโทษก่อน
อ่ะขอโทษแล้ว
อ่ะขันพ่อก็ก้มไม่ได้
ขอโทษดิ มันไม่
ก้มไม่ได้ก็ไม่ต้องขอโทษแล้วอ่ะ
ยุ่งกับมัน ไม่ต้อง